ครับ สวัสดีเช่นเคยนะครับ เกษตรง่ายๆสไตล์ลุงไก่บ้านฟาง วันนี้จะนำเสนอเรื่องการทำแยม สตรอเบอรี่ บวกเข้ากับ มัลเบอรี่นะฮะขวามือนะฮะมุมขวา น้ำวันนี้ ทำ แยมสตรอเบอรี่น้ำหนักอยู่ สองร้อย สองร้อยสี่กรัมนะฮะบวกมัลเบอรี่ มัลเบอรี่นี่น้ำหนักเขาเบานะฮะดูปริมาตรเขาเยอะแต่น้ำหนักเขาได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็ใช้น้ำตาลก็ประมาณสามร้อยนะฮะ เพราะว่ารสชาติเขาเปรี้ยว เปรี้ยวเนื่องจากความอยากรู้นะฮะเมื่อ ผมลองแบบ ถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักเยอะๆ แล้วเนี่ยเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย มันก็กลายเป็นว่าทำให้ผลไม้เราสตรอเบอรี่รสชาติเปรี้ยวนำกว่าหวานนะฮะก็ต้องใช้น้ำตาลเยอะขึ้น ที่นำเสนอเรื่อง มัลเบอรี่นะฮะ เพราะว่าสีสันเขานะฮะ ตัว ตัวซ้ายมือนี้ก็จะบวกกับ มัลเบอรี่นะฮะ สีสันก็จะต่างกัน กับไอ้สตรอเบอรี่ อย่างเดียวนะฮะ ในในกล้องคงก็จะไม่เห็นชัดเจน แต่สีเขาดีขึ้นเยอะฮะแดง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 จัดนะฮะ ก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำตาลมากหรือน้อยเนี่ย ก็ เราก็จะต้องทำให้มันได้ลักษณะที่ เรารสชาติต้องการนะฮะในเมื่อมันเปรี้ยวเปรี้ยวเกิดจากว่าธาตุอาหารไม่พออันนี้เราก็ยังสรุปไม่ได้เพราะว่าบางครั้ง เกษตรโลกสวยเขาแอนตี้เรื่องปุ๋ยเคมีนะครับ ก็วิธีการ อันนั้นก็ขึ้นกับบุคคลนะฮะเพราะตอนนี้บ้านเราเนี่ย เป็นเกษตรมโนรมกันเยอะ แปลงภพชาติตัวเองเป็นลิงก็มีนะฮะเป็นปูก็มี มันก็ จะทำให้ เกษตรเราเป๋เหมือนกันนะฮะแต่ที่ ยึดหลัก ตามทฤษฎีเกษตร พอเพียง หรือศาสตร์พระราชาตัวหนึ่งก็คือการพึ่งพาตัวเอง ตามที่ผมเคยนำเสนอข้าวสาลีนะฮะทำไปไอ้ทำขนมปัง เนี่ยนะฮะขนมปังโฮลวีต เนี่ยทำในครัวที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ ไอ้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 ที่ไม่สวยเนี่ยนะฮะมันมันมันไม่ได้เกิดจาก ไอ้ขนมปังไม่ดีนะฮะ นี่ฮะเกิดจากตัวนี้เรามีอุปกรณ์อะไรใช้ตรงนั้นนะฮะ รูปร่างหน้าตามันก็เลยเพี้ยนๆหน่อยนะฮะ ก็ทำไว้สำหรับมื้อเช้า กาแฟเราก็คั่วเองนะฮะ แล้วตอนนี้ตัวหนึ่งที่ อยากจะให้นำเสนออยากให้มาลองชิมนะฮะ เกอิชาครับ ก็คั่วเอง ปลูกเอง สไตล์นี้นะฮะก็ มาทำกัน ในส่วนของ แยมวันนี้นะครับใช้อุปกรณ์ในครัว ที่มีจะต้องเติมน้ำตาลให้มันได้ปริมาณก่อนนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปนะฮะจริงๆแล้วถ้าใช้วิธีนี้นะครับก็คลุก คลุกทิ้งไว้ก็ได้นะฮะถ้าเราไม่มีไม่ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ทำเลยแต่ถ้าถ้าพอมีเวลาเนี่ย เราก็คลุกให้เขา แช่ไว้อย่างเงี้ยนะฮะมันจะดูดน้ำออกมันก็จะง่าย ง่ายต่อ การไปเคี่ยวนะฮะ ก็เนี่ยฮะในครัวผม มันมันก็รกๆหน่อยเนาะ นะกระทะเตรียมไว้ละว่าเดี๋ยวจะคั่วแยมทำแยม นะฮะจริงๆแล้วก็คนนะฮะ คนอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกับให้น้ำตาล น้ำตาลเข้าไปแทนน้ำ นะฮะถ้าถ้าเรามีเวลาเราก็ ทิ้งไว้เลยนะฮะสักพักน้ำเขาจะออกแต่แต่ตอนเนี้ย มันกลายเป็นว่า จะพยายามทำคลิปวิดีโอชุดนี้นะฮะเพราะว่าเกษตรเราเนี่ยเราเราเราจะแพ้ทางมวยของฝ่ายตลาดอย่างหนึ่งก็คือของเรามันเน่าเสียนะฮะ ยิ่งช่วงนี้มันสุกเร็วนะฮะอากาศ ร้อน นะสังเกตสตรอเบอรี่ที่ผมเก็บเนี่ยมันจะมีทั้งขาวทั้ง แดงเนี่ยฮะ มันเบอรี่ก็นิสัยเดียวกันนะครับแต่กาแฟเนี่ย มันเป็นพืชที่เก็บได้นานนะฮะก็คั่ว ถ้าเป็นสารก็เป็นแบบนี้นะครับ สตรอเบอรี่ ก็เก็บให้มัน พอดีแล้ว เวลา ลงเคี่ยวกระทะก็อย่าให้ไฟร้อนมากนะฮะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ ปัญหาผมก็คือตัดต่อไม่เป็น ก็ จะทำให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็ ไฟอย่าแรงนะฮะถ้าไฟแรงมันจะไหม้ กระทะก็ใช้กระทะทองเหลืองหรือว่ากระทะธรรมดานี้ก็ได้นะฮะแต่กระทะทองเหลืองเนี่ยเขาจะมี คุณสมบัติดีอย่างนะฮะได้ยินเสียง ต้องผ่อนไฟนะฮะอย่าอย่าอย่าไป ใช้ไฟแรง นะ เดี๋ยวสักพักเขาก็น้ำเขาจะออกแล้วเคี่ยวให้ มันมีระดับเดี๋ยวผมจะเอาอีกคลิปหนึ่งให้ดูว่าไอ้ระดับไหนนะฮะหรือแต่ว่าเคยเคยทำมาให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะฮะติดตามดูได้ ก็ นำเสนอเรื่องการพึ่งพาตัวเองด้วย การวิถีเกษตร ที่ เราต้องทำให้เห็นจริงนะฮะ ถ้าเป็นเกษตรมโนรมก็คือมโนทำนู่นทำนี่ แล้วเวลาคุยก็แค่ลมปากนะฮะไม่มีของจริง มันก็จะ ไม่เห็นชัดเจน ก็วันนี้ก็ขอยุติ การ บันทึกภาพก่อนนะครับยาวหน่อยคลิปนี้